โอเคครับทุกท่านครับตอนนี้เราได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผม เวลา เฮง เวลาฤกษ์ทองคำลูกค้าครับได้เวลาการเดินทางไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าผู้โชคดีซื้อรถคันนี้ในราคา10 บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูฮะนี่กุญแจอยู่นี่ฮะนี่ครับชุดโอนฮะและนี่ รถตามขบวนนะครับ พร้อมไหม พร้อมนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปแล้วเรากลับไม่ได้เราต้องเอาคนไปรับเราด้วยนี่พร้อมนะ โอเคไปครับลูกค้าเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านเดี๋ยวช่างภาพขึ้นรถมากับผม ขับไปเลยไปด้วยกัน2 คน ลูกค้าอยู่ ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใช้เวลาเดินทางก็จากดู GPS ก็ประมาณ ปรับเบาะตรงไหนวะ ชั่วโมงใช่ไหม ปรับ ชั่วโมงนึงดิเมื่อกี้ดูแล้วชั่วโมง60 นาทีเอาปรับตรงนี้ฮะ นี่ แหมรถมันแรงนะฮะเดี๋ยวจะแซงให้ครบทุกคันเลยพร้อมไหมไว้
พร้อมครับ
โอเค อ๋อเฮ้ยรถขับดีแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป ไอ้หนูขอทางหน่อย ไป พร้อมยังโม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  โอ้ย โอเคครับแรงไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม